เอาละครับทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้าสู่ช่อง TKST IX Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสมาเล่นเกม Gartic Phone แล้วครับ ก็คือมีรุ่นพี่ในคณะนี่เลยครับเขาโพสต์ลงใน Discord ของ นั่นนะของกลุ่มแบบรหัสพอดี ก็เลย เนี่ยมีโอกาสได้เล่นแล้ว <laughs> หาคนเล่นตั้งนาน เอาว่าเกมนี้จะยังไงก็ไปดูเลยกันนะครับ
งั้นเลือกเกมแซนด์วิช แล้วก็เอาเร็วนะ
แซนด์วิชคืออะไรหรอ
มึงไม่เคยเล่นจริงเหรอ
ไม่เคย กูเล่นไม่กี่โหมดเอง
ที่ให้คนแรกตั้งโจทย์แล้วก็คนต่อไปก็วาดแล้วก็มีคนสุดท้ายที่ตอบ
อ๋อโอเค
เริ่มนะ
เริ่มเลย
ทุกคน
ได้ครับ เอา เอาโจทย์นี้แล้วกัน
เดาโจทย์ตาม ที่มันแนะนำแล้วคิดเองก็ได้
เฮียเร็วไปปะเนี่ย
เร็วจริง
โอ้
เร็วเร็ว
ก็มึงบอกอยากได้เร็วๆไอ้สัตว์
อุ้ย
กูยังไม่ทัน
มีคนเขียนโจทย์ไม่
แป๊บนะครับ
ครบด้วย
อันนี้ บอกไปไม่เป็นแล้ว เดี๋ยว ลั่น หน้าด้านไปวันนี้เขียนอย่างนี้
อุ้ยอุ้ย
โอเค
ไอ้เหี้ยไวมาก
กดเสร็จสิ้นแล้วครับ
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
ตอบตรงนะพี่ มาเป็นชื่อคนนะผมไม่รู้จักนะ
ไอ้เฮียพิมพ์ไม่ทัน
เฮียมึงมันเร็วเกินไปเว้ย
อะไรเนี่ย
ใครตั้งโจทย์นี้นี่
โจทย์คืออะไรอะกูไม่เข้าใจความหมายของโจทย์
กูว่าไม่เป็นว่ะ
เออ
อีศาสตร์อะไรเนี่ย
เร็วจัด
ไปแล้ว มา
ฮะอะไรวะ
ตัวเฮียอะไรเนี่ย
อะไร ไม่
ไอ้เหี้ยไวเกินไปไหม
ผมขอประทานอภัยครับ
เกิน
มึงไม่ทัน
คืออะไรวะ
แป๊บนึงนะครับพี่ผมเจอต้นไม้มาสองต้นแล้วครับ
กูเจอต้นเดียว
หืมต้องกลับหัววาดไหมเนี่ยตัวนี้
มึงตั้งโจทย์เหมือนไม่อยากให้คนตอบได้เลยอะคนเนี้ย โง่มากตั้งโจทย์อะไรอะ
อุ้ยร้อนตัวจัง ร้อนตัว ทำไมโจทย์ทุกคนดูสั้นๆนิดนึง
มึงรอดูโจทย์กูเลย โจทย์ไหนยาวๆของกูเองอะ
เออขออนุญาตนะพี่
หมีแพนด้าปีนต้นมะม่วงนาด
กินข้าวยังคะคือใครอะ มีแพนด้า
มีเฮียมิวกูว่าแล้วว่าเป็นมึงไอ้เฮียเอ้ยกูก็
ไอ้ฟ้อง
เนี่ย
ว่าไง
ไอ้สัตว์กูนึก
แล้ววาด
หมีแพนด้า
ว่าหมา
ว่าอะไร
เหี้ยอะไรหน้าเหมือนหมาเลย
หมาปีนต้นมะม่วง
เออ
<laughs>
มันไม่เป็นหมาเลย
นึกว่าหมา
เปลี่ยนสปีชีส์นะครับ
หมาเป็นมะม่วง อะไรอ่ะ
มะม่วงหมาหมากินมะม่วง
มะม่วงหมาหมากินมะม่วง หมีมันคือหมีฮัลโหล
อะไรวะเนี่ย
คนต่อไปครับไปครับ
ต้นน้ำกับแอร์
เออ
กูจะพิมพ์ว่าต้นน้ำกับแมวแต่กูพิมพ์ไม่ทัน
มึง
เหี้ย
ยิ้มไม่กบ
ก็กลายเป็นต้นน้ำ
คือผมไม่รู้นะครับว่าคืออะไรครับ
สวยเลยนะ
ต้นน้ำ
มาที่กูคือเป็น อีกคำไปแล้ว
อืมเออกูลืมว่าต้นน้ำ
อันนี้คืออะไรนะพี่
น่ารัก
ไอ้
สอ
อ่ะ
ต้นน้ำแล้วเหมือนน้องเขารู้อะ
อาวอแอโวนอ
แล้วใครตั้งโจทย์อ่ะ
สาวแว่น
ฉันคือวะ
มึงแต่ตอนกูวาดกูยังรู้สึกเลยนะว่ามันเหมือนต้นน้ำ
สาวแว่น
ม้าลายถูกรถเหยียบ
ใครอ่ะนี่
โอ้ยเฮีย
โอ genius
ใครอ่ะ
โคตรยาก
ครับ genius
เขาสุดในซอยคือใคร
ขอประทานอภัยด้วยครับพี่
ไดโนเสาร์ลาย
กูนี่
ฟ้าใสเหรอ
ฟ้าใสไง
เปรตจริง
ไดโนเสาร์
เอียแล้วกูดูกูต่อนะ
อะไร
เออ กูก็
สิงโตเล่นลาย
สิงโตเล่นลาย
โอ้เปลี่ยนสปีชีส์ไวจังเลยพี่
มึง กูว่าสิงโตเล่นลาย
โอ้
โอ๊ยเหมือนตับ
เดี๋ยวพี่ดูของผมครับพี่
หมาคุยโทรศัพท์
ทำไมกูไม่เจอโจทย์นี้เลยวะ
เออไม่มีโจทย์นี้เหมือนกันไม่คุ้นเลย
ไอ้ต้นน้ำเหมือนหมี
กูได้เล่นเลย
โอคอออะ
เออโคอะคืออะไรอ่ะ
อะไรคือโคอา
เออผมอยาก
เขียนไม่ทัน
อ๋อ
โคอาล่าหรือเปล่าครับพี่
กูงงไอ้นิวพิมพ์ที่อะไรวะ
โอ้ยมีคนหลุดได้เหรอครับ
ไอ้สัส อะไรอ่ะ
อ๋อ
ไม่รู้
คืออะไรอ่ะ
หมาผมไปไหนครับพี่
ยูนิคอร์นนั่งกินอมยิ้มใต้ต้นแอปเปิ้ล
โอ้โหอีต้นน้ำ
กูว่าและคือกูอะดูออกแค่ยูนิคอร์นเว้ย แต่กูไม่เห็นว่ามันกินอะไรหรือนั่งใต้ต้นอะไร
ยูนิคอร์นนั่งใต้ต้นไม้
กูว่ายูนิคอร์นไม่ถูกไอ้สัตว์
ผมต้องขอประทานอภัยพี่ด้วยนะครับกับยูนิคอร์นของผม
ยูนิคอร์นหนึ่ง
กูบอกว่ายูนิคอร์นเป็นปีศาจ
เหมือนโอลาฟเลยไอ้สัส
ยูนิคอร์นตกต้นไม้
เออเหมือน
เออว่ะ
กูว่าไม่ถูก
เหมือน มนุษย์หิมะอยู่ครับ
กูไม่รู้
ตกต้นไม้เฉย
กูขำ
ผมคิดอยู่ว่าต้องกลับหัววาดไป action นี้
คือน้องกูวาดไม่ผิดนะเว้ย
ปวดหลัง
ปวดหลัง กูคนแรกอ่ะ
สี่อัน เฮ้ยกูตอบถูกรู้สึก
โอ๊ยปวด
ปวดหลัง
ปวดหลังเออกูตอบถูกเห็นไหม
อุ้ยเห็นไหมกู
อุ้ยถูก
ตอบถูกเออ
เก่งเออกูวาดเก่งไง อะไร
ต่อยคือใครอ่ะ
อะไรของมึงอ่ะ
ซัมติง
มึงกูอยากวาดลายเส้นแบบ
ผมไม่รู้มันคืออะไร
ลุง
น้อง
จริง
ไนท์แต่กูวาดไม่เป็น
อะไรอ่ะ
ก็มันเขียน something มาให้กูวาดอะไรอ่ะ
อ๋อ something
ผมไม่รู้ว่ามันคือว่าจะบรรยายมันยังไงดีครับพี่
ไอ้สัส
ของผมเอาตลบเดียวพอครับรอบนี้
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว แบบ โอ้โห
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว วัดไม่ถูกแล้ว
เออ
มันต้องมีรายละเอียดอะตัวเนี้ย ผมว่าน่าจะ action น่าจะเปลี่ยนแล้วแหละของผมอะ
<laughs>
เปลี่ยนตั้งแต่ตัวละครเอะตั้งแต่ประธานยันแบบกิยาแล้ว มัน
อะไรอ่ะ
นี่อะไรเนี่ย
เอออะไรวะเนี่ย
อันนี้พอจะ
อะไรวะเนี่ย
ผมว่าน่าจะใช่
ไอ้เหี้ยแล้วกูพิมพ์ตอบไม่ทันด้วยนะ
นี่ของมึงใช่ไหมเนี่ย คำมันหาย
อะไร
เออเออ เออ
โอ้ยมึงกูพิมพ์ไม่ทัน
กูจะวาดอะไรอ่ะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
เมื่อกี้กูพิมพ์ไม่ทัน
นี่คือของพวกมึงแน่ๆเลย พอเล่นเกมนี้แล้วทำให้รู้ว่าแบบ skill การวาดรูปเราไม่มีเลยอะมึง
มือมันจับเวลาเว้ยจริงๆแล้วว่าสวย ปลอบใจตัวเอง
หรอ
เน้นเป็น symbol แล้วกันนะครับ
ละ
เน้นแบบความเป็น symbol ของมัน
เฮ้ยกูว่ากูก็วาดดูออกนะเว้ย
ว่า
อืม
อุ้ย
อันนี้มีมาศาสนามาด้วยป่ะครับพี่
<laughs>
แล้วผมเขียนคำนี้เป็นไหมครับ อ้าว <laughs> ไม่ทัน
มาละ
ชินจังชกหมา
จริงจังชกหมา
<laughs>
โอ้โห
ผิดตั้งแต่คนแรกแล้วครับ
โดดโคตรเบี้ย
อันนี้ชกหมาหรือหมากัดครับไม่แน่ใจเหมือนครับ
เฮ้ยมันก็ได้อยู่
เฮ้ยกู
หมา
เด้อ
บอกว่าหมากัด
กัด
<laughs> โอ้ย
<laughs> แต่ได้อยู่นะ
อุ้ยแล้วมันมาจบที่กูคือกูรู้แล้ว
หมากัด
เฮ้ย
เอ๊ะเหมือนมีคนหายไปป่ะคนเนี้ย
เอ้า
หมากัดแมว
อุ้ย จริงๆกูตอบถูกนะเว้ยแต่กูอะบรรยาย
เดี๋ยวคุณดูผมเลยครับ
หมากัดแมว
เฮ้ยถูก
เฮ้ย
เฮ้ยมันถูก
เราถูก
ผม
เด้อ
เก่งว่ะ
ยังตอนแรกผมจะแบบหมาปะวะด้วยหรือเปล่า
ก็ผิดที่กูนี่แหละ
ผมไม่แน่ใจด้วยว่าอันนั้นคือหมาหรือเปล่า
หมากัดหูแมวแมวด่า
เก่งแล้วเก่งแล้ว
มากับลุง
หมา
แมวดาว
รายละเอียดมึงเล็ก
ไอ้เหี้ย
แล้วเขียวทำไมไอ้หมายเหี้ย
บันเทิงแล้วครับ
จิงโจ้เมารถ
หนึ่ง
อะไรคือจิง
กูคนแรก
อ๋อจิงโจ้เมารถ
เอกตอบถูกด้วยอ่ะ
โอ้ยเห็นไหม
เฮ้ยจริงถูกเหรอ
เห็นไหม
จิ้งโจ้เมารถ
เห็นไหม
ไม่
จิงโจ้
ไอ้มิวว่า
คืออะไร
คือกูเกือบเขียนว่าจิงโจ้โดนเอเลี่ยนจับด้วยอ่ะ
โอ้ยเห็นไหมก็ถูก
ใช่
เมาแล้วขับ
ไอ้สัสไอ้หน้า
เมา
ระนาด
ฮะทำไม
โหโคตรเฮียไอ้เฮีย
ทำไมกูไม่เห็นโจทย์
ระนาดที่เป็นเครื่องดนตรี
ลง
นี้เลยวะ
อะ
เดียว
ไอ้เหี้ยแล้วกูมองเป็นไอ้เนี่ยเครื่องเล่น
เออ ไม่มีโจทย์นี้เหมือนกันชิมา
ชิมา
อะไรคือชิมา
คืออะไรอ่ะ
กูพิมพ์ไม่ทัน
อะไรคือ
กูจะพิมพ์ว่าม้าโยก
มา
กูตอบมา
ม้า
<laughs>
ที่มาเฮียอะไร
กลายเป็นม้าเฉยเลยเหี้ย
ไอ้ของผมมาตั้งมาแบบให้มันง่ายๆนะ
พระสงฆ์บิณฑบาต
แล้วบิณฑบาตอือหือ
อุ้ยกูถูก
เอ้ยยังได้อยู่ยัง
สวยอ่ะ
เออ
คือตอบบิณฑบาต
แล้วทำไมมีผมด้วยอ่ะ
บิณฑบาต
อันนั้นแครอทหรือเปล่าครับพี่
แครอท
<laughs> เออว่ะ
ใช่
อ๋อเออว่ะแล้วกูว่าสิ่งที่แกเราทำทุกเช้า
สิ่งที่แครอททำทุกเช้า
ดุย
บิณฑบ้า
ผมเขียนไม่ทันและเขียนไม่เป็นด้วยครับ
บินทบาท
บิณฑบาตผิดทุกคน
เฮ้ย
ตัวอักษรที่ไหนวะ
ทำไมฟอนต์มันเล็กลงวะ
อืมใช่
น่ากลัวอุ้ย เชี่ย
โอ้
ตาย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 
อีสานมาซะยากเลย
เสร็จแล้ว
ผมว่าเบี้ยวแน่นอนงานนี้ ฮัลโหลพี่
หืม คือใคร
ไอ้สัส
ฮัลโหลพี่
อุ้ยเฮียลุงนี้เอาเวลาเร็วดีกว่า
ได้ยินได้ยิน
ผมว่าไอ้พวกเนี้ย
ก็
เราเปิดแล้วแบบเปิดเองผมว่าน่าจะฮากว่านี้ แบบทิ้งช่วงให้ขำกันก่อนสักแป๊บหนึ่งอะ ให้ได้คุยกันนะ
ยังไง
แบบสนทนากันแบบถามไอ้นี่คืออะไรหรือแบบให้แบบเจ้าของรูปแบบเกริ่นรูปที่ตัวเองวาดนิดนึง
งง
ไม่ต้องแล้ว
มันห้ามถาม
ใครยังวาดไม่เสร็จ
โอเค
อ๋อเสร็จละ
ผมได้นะ ว่า
สิ่งที่กูได้คืออะไรวะเนี่ย
ผมว่าน่าจะใช่
โถแต่
ผมเจอสัตว์ตัวเดิมอ่ะซ้ำกันแล้วด้วยพี่ เออ
มันมีแค่สี่ข้อเหรอ
ใช่ตามจำนวนคน
เออยิ่งคนเยอะก็จะยิ่งเยอะ กูว่าด่านนี้เดี๋ยวเราต้องเอาเร็ว
ใช่กูก็ว่าต้องเล่นเร็ว
มันไม่มีอะไรจริงๆพี่ แต่มันเหลือ4 คนแล้วนี่
แมวคุยโทรศัพท์ข้างหมู
<laughs> ผมเจอนะครับ
อ๋อ
ๆเฮ้ย
รู้เรื่องอยู่นะ
ได้เด้อ
แมวกับหมูคุยกัน
ๆกูหมูคุย
เป็นแบบ simple นะ
เฮ้ยได้เด้อ
ได้อยู่นะ ลืมเปลี่ยนสีด้วย
หมูวิ่งบนสะพาน
<laughs> สัตว์
เฮ้ยกูตอบถูก
พี่เข้าใจผมไหมครับพี่
ทำไมหมู
เฮ้ยแต่ว่ากูบอกว่าหมูข้ามสะพาน
เฮ้ยได้เด้อ
โอ้ผมวาดไม่ตรงด้วย
หมูข้ามสะพาน
เพราะว่าไม่มีอันว่าวิ่งก็เลยดูไม่ออก
อันนี้ผมพยายามใส่สีให้มันดูออกที่สุด
หมูน่ารักว่ะ
อืม
หมูแบบตูดแอนด้วยนะครับนี่
งูแดกน้ำมะพร้าว
ค่ะ
ความแดก
กูก็ว่าแล้ว
ความแดกอะ
เอ้ยแต่ผมพอได้อยู่นะครับ
อุ้ยกูไม่ได้
ถึงจะแบบไม่ตรงก็เตอะ
เออ
งูกินมะพร้าว
เออเห็นไหมมันก็ตะวัน
อุ้ยมะพร้าวทำไมพี่แบบนั้น
ไอ้สัส
แง่
งำงำ
อันนี้ของจริงครับพี่
ของวงเล็ก
อะไรอ่ะ
กูว่าแล้วแต่กูว่าตอบโค้ง
เอ้ยเฮียวาดโคตรยากกูวาดไม่ถูก
คอมโบ
แต่กูเขียนผิด
กูวาดไม่ถูกไอ้สัตว์
อันนี้หม่งครับพี่อันนี้หม่ง
กูเขียนว่าโค้ง
ตีค้อง
เอา
ไอ้หน้าที่มึงต้องเขียนว่า small
กูไม่รู้ว่ามันคืออะไร
มง
เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์เจริญพรญาติโยมคอมเมนต์ถูกใจ